เดี๋ยวมายืนเข้ากล้องกันนะคะ แม่ไปไหนแล้วลูกแม่แม่เรียกแม่มาก่อน มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทางเพจของนกทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาชมเพจนกอยู่นะคะนกโตโยต้าพระอินทร์วังน้อยนะคะ เจอกันวันนี้รอบสองนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันดีเลิกดีนะคะ เป็นลูกค้าท่านที่สองเดินทางมารับรถนะคะสวัสดีค่ะพี่สุรเดช
ครับ สวัสดีครับ
ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดไหนคะ
จังหวัดนครนายกครับ
ทำไมวันนี้มาเย็น หลวงพ่อท่านบอกว่ามาตอนเย็นจะได้ใจเย็นๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs> มาแล้วรู้จักกับนกทางช่องทางไหนคะ
เอ่อ เจอทางเฟซเนี่ยครับ
ค่ะ แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาดิวกับนกคะ
ไม่ มัน ยังไงอะ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ
<laughs> การให้รายละเอียดเป็นไงบ้างคะ
ครับ
การให้รายละเอียดเป็นไงบ้างคะ
อ่าดีครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เดินทางมารับรถรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ ความรู้สึก
ความรู้สึกก็ภูมิใจนะครับ คือรถคันนี้ก็รถคันแรกในชีวิตของผม และเป็นรถคันแรกของครอบครัวผมครับ
ค่ะ เป็นรถป้ายแดงคันแรกเลยนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วในส่วนของการบริการนกเป็นไงบ้างคะ
เอ่อ ส่วนบริการเขาดีมากครับ ดีมากและเยี่ยมมากเลยครับ
<laughs> ค่ะ ถูกใจรถนะคะ
ครับ
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์พี่สายทอง
ครับ
นะคะ สวัสดีค่ะพี่สายทอง ตอนนี้นกกำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ เป็นไงบ้างคะ ดีใจไหมคะพี่
ดีใจค่ะ รถคันแรกค่ะ
ค่ะ อ่า เสียงดังๆนิดนึง เป็นรถคันแรกป่ะคะ
คันแรกค่ะ
ค่ะ ดีใจนะคะ
ดีใจค่ะ
ค่ะ อ่า เดี๋ยวนกอวยพรลูกค้า วันนี้นกไม่รบกวนลูกค้านานนะคะ ลูกค้าต้องเดินทางกลับเอ่อที่จังหวัดนครนายก เดี๋ยวจะมืดค่ำนะคะ เดินทางอันตรายนะคะ ก็เดี๋ยวนกขอเอ่ออวยพรลูกค้านะคะ ก็ขอให้รถคันนี้นะคะ เป็นรถขนเงินขนทองให้กับลูกค้านะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาด มีแต่เงินทองเข้ารถตลอดเลยนะคะ อะไรที่ขาดตกบกพร่องนกต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวให้ลูกค้าลากันนิดนึงค่ะนกไปก่อนเนาะ
ขอบขอบคุณมากครับ
เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะเดินทางกลับมืดนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังทักเพจทักไลน์นกอยู่กดรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวนกขอส่งมอบรถตอนเวลาเย็นๆช่วงนี้ก่อนนะคะ สักครู่เดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวไงเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ